ครูมีหนึ่งทริคมาให้คุณ ยิ่งคุณเป็นผู้บริหารผู้จัดการเจ้าของบริษัทยิ่งต้องมีเรื่องนี้เลย คุณอาจจะไปเรียนทฤษฎีอะไรมาเรื่องการคุมคนบริหารคนอันนั้นเป็นสิ่งที่ดี แต่หนึ่งสิ่งที่คุณต้องมีติดตัวในการบริหารคน นั่นคือพลังงานในตัวคุณ คุณต้องส่งสัญญาณ ส่งพลังงาน ส่งคลื่นออกไปว่าเฮ้ย คุณทำงานเนี่ยมันสนุกมัน happy มันท้าทาย มันมีการเรียนรู้อยู่ตลอดนะ ต่อให้บริษัทคุณมัน กำลังขาลงก็ตาม คุณจะให้คนอื่นเขาห่อเหี่ยวไปกับคุณทำไม เพราะยังไงคุณก็ประสบความสำเร็จอยู่แล้วในชีวิตคุณถ้าธงคุณมันคือเป็นคนร้อยล้าน เป็นคนพันล้าน หรือเป็นเสาหลักของอะไรสักอย่าง คุณก็ได้ไปตรงนั้น คุณจะไปห่อเหี่ยวให้คนอื่นเขาห่อเหี่ยวตามคุณทำไม พลังงานมัน เชื่อมต่อกันได้ พลังงานมันเป็นโลกติดต่อนะ คือถ้าคุณแสดงออกถึงความกระตือรือร้นอ่ะ คนอื่นเขาก็จะรู้สึกตรงนี้ได้ ยิ่งคุณเป็นคนคุมคนเรื่องนี้คุณก็ต้อง control ควบคุม คือคุณอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันห่อเหี่ยวมันจะไปแสดงอย่างนั้นได้ยังไง คุณต้องมีการเคลื่อนไหวร่างกาย ไม่ใช่ทำตัวให้ห่อเหี่ยว ไม่ใช่อยู่ในห้อง ตรงเนี้ยคุณรู้สึกเบื่อ คุณก็เดินออกไปข้างนอก คุณก็ทำตัวให้มันกระปี้กระเป๋า พอคุณทำตัวให้กระปี้กระเป๋า ไออารมณ์ข้างในคุณมาเองนะ อย่างครูอ่ะครูเคยมีนะ มันก็ไม่ใช่ว่าอารมณ์ดีอยู่ตลอด ครูบางทีก็รู้สึกเบื่อ รู้สึกท้อแท้การทำงาน แต่ครูก็มาคิดว่าเฮ้ยที่ฉันรู้สึกอารมณ์แบบนี้คนอื่นได้กับฉันไหม มันก็ไม่มีใครได้กับครูนะ นอกจากคนรอบข้างเสียไปกับครูแล้วตัวครูยังเสียกับตัวครูเองด้วย ครูก็ออกไปเดินออกกำลังกายตอนเช้าก่อนไปทำงานเนี่ย ไปมองแสงอาทิตย์ ไปมองท้องฟ้า ไปอ้าแขนรับพลังงาน แล้วครูก็คิดว่า โอ้ ขอบคุณจักรวาลนี้ที่สร้างฉันมา ขอบคุณท้องฟ้า ขอบคุณพระอาทิตย์ ขอบคุณที่ ให้ประสบการณ์ดีๆกับฉันที่ให้ฉันมายืนบนโลกใบนี้ ขอบคุณมาก ครูก็กอดตัวเอง แล้วครูก็เดินหายใจเข้าลึกๆ แล้วก็ฟังเพลง ครูจะชอบฟังเพลงคลาสสิก เพลงที่ไม่มีดนตรีอ่ะ ฟัง เฮ้ย มันก็รู้สึกดีขึ้น ครูก็ นึกถึงคนที่อยู่ข้างหลัง คนที่ครูอยากจะให้เขาสุขสบาย มันก็รู้สึกเฮ้ยมีแรง ฉันมีความหมายนะเว้ย ฉันมีความหมาย ฉันมีความหมายนะเว้ย ฉันมีคุณค่านะเว้ย ฉันไม่ได้เกิดมาเพื่อจะมาแสดงออกซึ่งความทุกข์ ซึ่งความเบื่อหน่าย มันมาเกิดบนโลกนี้มันเพื่อความสนุกสนาน เพื่อมาเจอประสบการณ์ของชีวิต เพราะฉันไม่รู้ว่าพรุ่งนี้ฉันจะยังมีลมหายใจอยู่หรือเปล่า คือพอมันอ่านเยอะฟังเยอะมันก็ช่วยได้จริงๆ วันนั้นครูก็ไปทำงานด้วยความกระปี้กระเป๋ามีไฟเลยนะ แล้วลูกน้องครูยังบอกว่าวันนี้มาแปลก วันนี้ยิ้มแย้มแจ่มใส คือบางวันอ่ะครูไม่พูดไม่จาหน้าบึ้ง ลูกน้องเขาก็ทักนะ พี่วันนี้เป็นอะไรอ่ะ คือเนี่ยอย่างที่ครูบอกว่าสัญญาณพวกนี้มันส่งไปได้ ถ้าคุณอยากให้ผลงาน ของแผนกออกมาดี อยากให้ลูกน้องทำงานอย่าง happy สนุก คุณก็ต้องทำตัว happy สนุก เพราะพลังงานเป็นโรคติดต่อ อย่างเมื่อกี้ที่ครูบอก คือเนาะถ้าคุณอยากให้ลูกน้องทำงานผลงานออกมาดี คุณก็ต้องทำให้พลังงานเขาดีให้เขาพุ่ง ตัวคุณนี่แหละค่ะทำได้ เพราะคุณเป็นผู้นำคุณสามารถนำเขาไปตรงไหนก็ได้ ดังนั้น วัตถุประสงค์ของคุณคืออะไรในการบริหารคนเพื่อผลกำไรบริษัท เพื่อทำให้งานมันเป็นระบบ เพื่อทำให้คุณได้ผลงานพวกนี้ค่ะ คุณก็จงทำแต่ในด้านดี ไอ้ผลงานหรือว่าผลกำไรทุกสิ่งอย่างมันอยู่ในแดนบวกใช่ปะเพราะคนเรามันได้สิ่งตรงนั้นมันจะมีความสุขใช่ปะดังนั้นคุณก็ต้องมีความสุขเลยตั้งแต่ตอนที่คุณสร้างมันนี่แหละค่ะ คือเป้าหมายอ่ะมันไม่ได้มีไว้พุ่งชนนะครูบอกเลย หลังจากที่เรียนรู้มาตกผลึก คุณทำงานกับเป้าหมายนะ ไม่ใช่คุณวิ่งชนเป้าหมาย คุณต้องเอาเป้าหมายนั้นมากระทำณตั้งแต่ตอนนี้ เป้าหมายคุณคือสร้างผลกำไรให้บริษัทใช่ปะพอคุณได้ผลกำไรคุณจะดีใจ happy ดังนั้นคุณก็ดีใจ happy ตั้งแต่ตอนนี้เลย ช่วยกันสร้างช่วยกันทำกับลูกน้อง พลังงานคุณมีผลกับเขา เนี่ยค่ะครูก็มาบอกคุณยังไงก็เรียนรู้ เพราะสิ่งนี้มันทำให้คุณเติบโตจริงๆ ครูการันตี แล้วขอให้คุณดูแลสุขภาพเองด้วยเนาะจากใจ Kruthanya ค่ะ